ฝนตกหนักคืนนั้นเสียงฟ้าร้องคำรามดังกึกก้องไปทั่วห้องสมุดเก่าแก่ผมเดินเลียบชั้นหนังสือแสงไฟสลัวสลัวส่องให้เห็นปกหนังสือเรียงรายนับไม่ถ้วนสายตาผมสะดุดกับหนังสือเล่มหนึ่งปกหนังสือสีแดงซีดจางมีรอยข่วนเหมือนกรงเล็บแมวชื่อเรื่องเลือนรางจนแทบอ่านไม่ออกความรู้สึกบางอย่างกระตุ้นให้ผมหยิบมันขึ้นมา ฝุ่นหนาเตอะร่วงลงพื้นผมปัดฝุ่นออกเบาๆปรากฏชื่อเรื่องปกหนังสือซ่อนปริศนาตัวหนังสือดูเหมือนเขียนด้วยหมึกอะไรบางอย่างที่ไม่คุ้นตาผมเปิดหนังสือออกหน้ากระดาษเหลืองกรอบตัวอักษรโบราณเต็มไปหมด แต่แปลกที่ผมกลับอ่านมันออกมันเป็นเรื่องราวของคดีฆาตกรรมปริศนาที่เกิดขึ้นในห้องสมุดนี้เมื่อร้อยปีก่อนเหยื่อถูกพบเสียชีวิตท่ามกลางกองหนังสือไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นฆาตกร หัวใจผมเต้นรัวความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองผมพยายามอ่านต่อเรื่องราว ในหนังสือบ่งบอกถึงปริศนาที่ซ่อนอยู่ในปกหนังสือเล่มนี้หน้าสุดท้ายมีรอยเปื้อนเป็นรูปมือเหมือนรอยเลือดผมพลิกปกหนังสือดูอีกครั้งและแล้วผมก็เห็นรอยข่วนบนปกหนังสือไม่ใช่รอยกรงเล็บแมวแต่มันคือรอยนิ้วมือคน ผมรีบหนังสือลงรู้สึกขนลุกไปทั่วทั้งตัว ทันใดนั้นแสงไฟในห้องสมุดก็ดับวูบลงความมืดเข้าปกคลุมทุกสิ่งผมได้ยินเสียงฝีเท้าใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา แล้วทุกอย่างก็เงียบสงบเหลือเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกหนักอยู่นอกหน้าต่างราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมรู้ปริศนาในปกหนังสือเล่มนั้นยังไม่จบ